บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติคือพื้นที่แสดงแนวคิดและทฤษฎีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นพื้นที่พัฒนาทางด้านการเกษตร ปศุสัตว์ สิ่งแวดล้อม และพลังงาน ตลอดจนการสาธิตความเป็นอยู่วิถีไทย ด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสม
เดิมเนี่ยที่เนี่ย เป็นที่ดินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช้ทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อไว้ แล้วทางสมาคมนักเรียนเก่าวิชาวุฒิวิไลเนี่ยเขาก็ขันอาสามาพัฒนาที่ดินผืนนี้ ปัจจุบันนี้เราขึ้นตรงต่อมูลนิธิชัยพัฒนา เดิมตอนที่พระเจ้าอยู่หัวมีรับสั่งให้ซื้อไว้นั้นเป็นทุ่งนาร้างเป็นดินเปรี้ยวเป็นกรดจัด แต่พระเจ้าอยู่หัวต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าจากดินที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้เป็นกรดจัดเนี่ยสามารถจะมาทำการเพาะปลูกแล้ว พลิกฟื้นเป็นป่าได้
ซึ่งนอกจากนี้แล้ว ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ ยังเป็นสถานที่เรียนรู้และศึกษางานพื้นที่จำลองตามภูมิศาสตร์ทั้ง 4 ภาคของประเทศไทย
ภูมิหรือภูมิหมายถึงผืนแผ่นดิน รักก็มาจากคำว่ารักษา ผืนแผ่นดินที่แสดงแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับการรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปี 45 พระราชทานชื่อศูนย์ให้ ปี 46 ก็เริ่มถมที่เพื่อปรับภูมิทัศน์
การที่พระองค์ทรงได้พลิกผืนดินแห่งนี้ให้มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาได้ ให้ประชาชนทุกสาขาอาชีพได้ศึกษาเรียนรู้ถึงสภาพแวดล้อม วิถีชีวิตคนท้องถิ่น ทั้งนี้ก็เพื่อลูกๆของพ่อหลวงเอง ที่สามารถนำแนวคิดไปปรับใช้ในผืนดินของตนเองอย่างมีความสุข บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน